บล็อกช่องลม S005 หนึ่งในรุ่นยอดนิยมจาก A-Block ค่ะ ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ หน้าใหญ่หลังเล็ก จะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ 2 ซีรีส์ค่ะ ในซีรีส์แรกนะคะก็คือ Square Series นะคะ จะเป็นหน้า AB ค่ะ หน้า A คือแบบนี้นะคะ หน้า B คือแบบนี้ค่ะ และอีกรุ่นนะคะก็คืออยู่ในซีรีส์ Mirror นะคะ จะเป็นงานสวยทั้งสองหน้าค่ะ หน้าแรกเป็นยังไง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเช่นเดียวกันค่ะ สวยทั้งสองหน้าเลยค่ะ S005 รุ่นนี้นะคะ เป็นหนึ่งในลวดลายที่ได้รับความนิยมในปีที่ผ่านๆมาเลยนะคะ เป็นลวดลายที่เน้นความโปร่งโล่งและมินิมอลนะคะ A-Block พยายามพัฒนานะคะ ซึ่งนำลวดลายที่ได้รับความนิยมนะคะ มาเพิ่มเป็นซีรีส์ Mirror ซึ่งสวยทั้งสองหน้าค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีให้กับลูกค้านะคะ สนใจบล็อกช่องลมที่มีลวดลายให้เลือกเยอะที่สุด และมีงานสองหน้าให้เลือกใช้งานนะคะ ติดต่อหาเราได้เลยนะคะ A-Block ค่ะ